เซียมปะ
Swift Room
สวิตเทเบิล เข้าห้องน้ำก่อน
เหนื่อยชิบหายเลยวะ เอ้า กูโดนเหี้ยอะไรวะ
ผีผลักมึง
แล้วเราเล่นตั้งนานได้แค่สอง
เล่นตั้งนาน เล่นตั้งนาน
อะไร
ไม่มีของนี่
แล้วเราเล่นตั้งนาน
ไอ้กัน แล้วใครอยู่ข้างล่างรถอ่ะไอ้กันมึงไปทำเหี้ยตรงนั้น
แล้วเราเล่นตั้งนาน
ต้นบอนไซเอาไม่ใช่ หัวหน้าผี ไม่เอาใครเข็นรถวะ ทำไมรถขยับเองอะ พี่ควาย เนียนมากมั้ง
ทำไมเราขยับ
เอ้ยเหี้ยไม่เหมือนรถขยับเองอะ
อ่ะแล้วกูจะเข้าไปยังไงแล้วอ่ะ เอ้า
เอาไปเหรอ
ยายาตาย
<laughs>
เอ้ยนี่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 จ่าจ่าจ่านี่นี่นี่จ่าจ่าไม่จ่าไม่นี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 ่ <laughs> ซุปซุปซุปเฮ้ย
เฮ้ย
ต้มแดกเลยเพื่อน
อีกหมื่น
เฮ้ยไอ้การขวา
เฮ้ย เฮ้ย คือมันสับกูในนี้ได้ปะ สับกูหน่อยดิ
มึงเห็นปะ
เอ้าไม่เห็นนี่ เอ้าสับไม่ได้มีดสั้น
มันเป็นเป้า
คือถ้ากูพูดอย่างนี้มันก็จะเดินอย่างนี้เรื่อยๆเหรอ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยมะ
<laughs> เฮ้ยจ้า
อ้าว
เอ้า
<laughs> คนพูดไม่โดน คนโดนไม่พูด มึงทำยังไงวะเพื่อน นี่ เดอะแบกไม่ตายไปหมดละ
เหล็กเยอะอะ
กูทำไงวะ ไปเพื่อนเราไหว
เอาเหล็กไม่ไปเหรอ
ว่าเราไหวเพื่อน
มา
ผจญภัยหน่อยวะ ไม่รู้
ไม่ใจอะไรเลย
นี่ เออ
อุ้ย อะไรวะอ๋อโจร
โทษทีโทษทีเพื่อน
อุ้ยแล้วคนใหญ่
มีเหรอมีเหรอ
เนี่ย
โอ้โห
ไอเนี่ย
เอาไม่ได้นี่เอาได้นี่40,000ไอ้เหี้ย
ยกไหม
รวยแล้วเพื่อนเรารวยแล้ว
ยกขึ้นเนี่ย
เป็นเนี้ยไหวเปล่าวะ
ได้ไหม
ลองดูดิลองดู
เออ
โอ้หนักสัตว์หนักสัตว์
ไม่น่า
แล้วเหมือนจะไม่ได้ว่ะเพื่อนได้ปะ
ไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้นหรอ งั้นเหมือนเราจะต้องเดินไปอย่างเงี้ยเดินไปเดินไปอย่างเงี้ย
เออ เหมือนไม่ขึ้นปะ โอ้เดี๋ยว
มันไม่ไกลทีใช่ปะล่ะ
เจอไหมเนี่ย
เอามาเฮ้ยเดี๋ยวกันดูนี้แค่นี้ออกก่อน ทำไมขอจับตูดมันให้ดีกันโอเคไปหนึ่งสองสามมา
มันเยอะ ปึ๊บ
โอเคโอเค
ไปลากไปลากไป
ได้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 
ดูกระดึบกระดึบ
ได้ปะ โอเคโอเค
เดิน
แล้วกู moonwalk นี่ได้ได้ตรงนี้สองสัก
ดันนะ
กูอยู่ไหนอะ ได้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  ได้ไหมได้ไหม
ติดแล้วเนี่ยได้เหรอ
ได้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 โอ้มิกมิกมิกไป
ฮะ
เออ
เฮ้ยไปหนึ่ง
มันได้ด้วยแหละ
เฮ้ย
ได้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 
เออได้
ตื่นมาพวกมึง เฮีย สวยเวอร์จัด โอ้แล้วเจอของใหญ่เบิ้มอ่ะ
มึงทำได้ไงวะเพื่อน มึงทำได้ไงวะ
โคตรโหดอ่ะ
กูนี่แหละ คือผู้ที่จะเป็นหนึ่ง นี่แหละ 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 ที่ที่กูควรอยู่ ยอเป็นยอจะมาชี什么家
ดีกว่าเลย
กูวิ่งละไอ้เหี้ยกูไม่สนละ
ไอ้เอา
ขอมีชีวิตบ้าง
ทางตันนี่
มึงทำไงดี
<laughs> ทาง
ไปตามจุดไปกันเชี่ยเชี่ยเชี่ย
อ่ะ
ไปตามจุดไปตามจุด
แต่ผีอยู่ทางนี้นะ
ไป อืม
ไอ้นี่ไม่ทำอะไรวะ
มึงรอดปะเพื่อน
อะไรวะ
อืม
รอดปะ
เฮ้ย
รอด
แล้วมันจะทำอะไรเราได้วะยืนวนโง่อยู่เนี่ย
ไม่ไปยังไง
ขำเพื่ออะไร
ยินมันโง่ใช่ไหม
ไอ้ขาดนะคนที่มัน
ไอ้ตัวขาไปแล้ว
ไอ้ยาไม่งตายแล้ว
ตายเหรอ
เอาอย่าลาลากับ
เฮ้ยไปตรงหน้าเฮ้ย
กูจะตายแล้วเพื่อน
แล้ว
อีกแล้ว
ข้างล่างแกแล้วไอ้กันมันเอาหัวออกมาไม่ได้
ไง
อ๋อโอเค
แกมิกโดนที่ขายทับ